สวัสดีครับวันนี้ครัวบ้านนอกคนบ้านๆทำเป็นเมนูไก่ผัดพริกแห้งใส่ใบโหระพาหอมๆครับไก่เนี่ยนุ่มมากๆจะทำเป็นกับแกล้มหรือว่าจะทานกับข้าวสวยร้อนๆก็สุดยอดเลยครับทำง่ายๆใครๆก็ทำได้เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับผม อันดับแรกเราก็มาตำพริกกระเทียมกันก่อนครับวันนี้ผมใช้เป็นพริกแห้งเม็ดใหญ่ประมาณ10เม็ดครับกระเทียมไทยอีก2หัวครับผมเสร็จแล้วก็ตำรวมกันได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาลงมือผัดกันเลยครับใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยพอนะครับจากนั้นก็นำพริกกระเทียมที่เราตำได้ลงมาผัดให้ส่งกลิ่นหอมสักหน่อยนะครับ ผัดพริกกับกระเทียมให้ส่งกลิ่นหอมแล้วก็ใส่ปีกไก่ลงไปผัดรวมได้เลยนะครับวันนี้เราใช้เป็นปีกกลางไก่น้ำหนักประมาณ600กรัมนะครับผัดให้เข้ากับพริกกระเทียมให้หอมเข้าเนื้อเลยนะครับผม ผัดพอหนังตึงๆก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับกะให้พอดีพอท่วมเนื้อไก่นะครับผมเดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้สุกนะครับ จากนั้นก็มาใส่เครื่องปรุงกันครับเริ่มด้วยน้ำมันหอยประมาณ2ช้อนนะครับผม แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวอีกประมาณ2ช้อนเหมือนกันนะครับ ตามติดด้วยน้ำปลาครับอีกประมาณ1ช้อนนะครับ ผัดให้เข้ากันเลยครับ จากนั้นครับเราก็ใช้ฝาซึ้งปิดนะครับเพื่อให้สุกไวๆใช้เป็นฝาหม้อก็ได้นะครับ ผ่านไปประมาณ5นาทีครับเราก็ลองเปิดฝาซึ้งดูนะครับแล้วก็ค่อยๆกลับอีก1ครั้งนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าไก่ของเราจะสุกเนื้อนุ่มถึงเนื้อในนะครับ พอน้ำเริ่มงวดลงไปเราก็จะใส่ผงชูรสลงไปประมาณ1ช้อนชาครับอันนี้ใครไม่ทานไม่ต้องใส่นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวอีกประมาณครึ่งช้อนครับใครชอบหวานมากหน่อยก็ใส่เป็น1ช้อนก็ได้นะครับใครชอบหวานน้อยก็ครึ่งช้อนนะครับผม เอาละครับแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วครับน้ำงวดลงไปแสดงว่าไก่เนี่ยสุกถึงเนื้อในแล้วนะครับฝาหม้อฝาซึ้งเนี่ยเราจะปิดบ้างหรือว่าเปิดบ้างก็แล้วแต่นะครับไม่ต้องจำเป็นจะต้องปิดตลอดเวลานะครับก็ดูจนกว่าน้ำจะงวดลงไปแบบนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับจากนั้นเราก็จะใส่เป็นใบโหระพาลงไปนะครับแล้วผมก็จะใส่เป็นพริกซอยลงไปด้วยนะครับเพื่อเพิ่มรสชาติแล้วก็เพิ่มสีสันให้น่าทานขึ้นไปอีกนะครับก็เป็นพริกขี้หนูก็ได้พริกแดงจินดาก็ได้นะครับหั่นซอยใส่ลงไปนะครับผม ผัดอีกครั้งหนึ่งก็ใช้ได้เลยครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับสำหรับไก่ผัดพริกแห้งใส่ใบโหระพาหอมๆนะครับไก่เนี่ยนุ่มมากๆครับเป็นเมนูที่ถือว่าอยากแนะนำเลยนะครับเป็นเมนูกับแกล้มก็ได้หรือว่าทานกับข้าวสวยร้อนๆก็สุดยอดเลยนะครับ ผัดเสร็จใหม่ๆร้อนๆเทใส่จานอร่อยเลยครับผมบอกได้เลยครับว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่ผมถูกใจมากๆนะครับอร่อยนะครับเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับอย่างที่บอกนะครับหรือว่าทานกับข้าวสวยร้อนๆก็เป็นเมนูที่ถูกใจผมเลยนะครับใครชอบนะครับเมนูง่ายๆแบบนี้ก็ลองไปทำทานดูได้นะครับชอบเมนูไก่นะครับผมก็วันนี้ครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านอ๋อลืมบอกครับรสชาติเนาะรสชาติก็จะมีแบบ3รสนะครับออกหวานออกเค็มออกเผ็ดนะครับผมใครชอบรสชาติไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็ปรุงได้ตามความชอบของแต่ละท่านได้เลยนะครับเอาละครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปทานข้าวก่อนเนาะหวังว่าวันนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปโชคดีมีความสุขนะครับทุกท่านสวัสดีครับ